สวัสดีจ้าลูอิสตอรี่จ้าหาอยู่หากินหาเที่ยวนะจ๊ะพี่น้องจ๋า
โอ้ย ออกเบิดเลยเป็นเป็นเติดได้เป็น
เขารักวะ
ข้างเถอะ
อย่าไปกวนของเขา
ข้างต้นสีออกแบบอันนี้
ล่มมั้ง
เขาบอกว่าเขามาจัดลูกค้า
อืม
ตอนขั้นตอนนั้นนะนี่ก็ลูกเขาจะอธิษฐาน
อันนี้ต้นอินทผลัมบ่นี่
เออ ลูกเขาจะอธิษฐาน
เอ้ยต้นมะกะทันหนูกะทันกับเบิดละตัว
เบิดบ่มีหมากเลยบัดนี้
เขาสร้างมันแล้วว่ามีก็สร้างมันแล้วบ่ได้อยากกันไหนได้มากะทันน่ะ
หมากมันเน่ามีนี่
อืม
นี่
ไปเบิ่งต้นพู้น
บ่ไปเด้
เขาป่าไปเอางัวเขาคอกก่อนพี่น้องเอ๋ย
ไปเฮ็ดหยังไปเที่ยวน้ำมันกินตลอดอยู่ แม่เอางัวเขา
อื มกินมะขามหวาน
ปล่อยเพิ่น นี่เด็มันก็ถินเย่
โอ้ลายอยู่ตัวนี้
เออบ่คิดพ่อได้ว่าเอาไปกินก็ตามคือ
อืมต่อยต่อยต่อย
ไว้สิเอาไปตอนนี้กินตอนนี้บ่
อย่าเผาอย่าเผาเอาใส่ถุงเมียบ้าน
เออ
มันจะบ่แก่บ่บ่ทันได้แก่หรอกเนาะ
อืม
อืมแก่จังไดก็แซ่บคือเก่าหั่นล่ะ
ไหนดอก ไหนดอกเอาไปปลูกมันสิ
อืม อืม
ไปลงไปล็อกคุณลงไปล็อกคุณ
ตายแล้ว ตายแล้วอันต้นที่ว่ากำลังขึ้น
เอาไปเฮ็ดงอกกินไงความหมายคือไปเฮ็ดงอกกินเออไปเฮ็ดงอกมันก็กินกิน
อ๋อ อือหือ
อืม
ยังเอา ต้นนี้ยังไงนี่
ต้นมันสมเขียวหวาน
ส้มเขียวหวาน
เอ้ยเนาะ ผู้ใดมาไปหันไปนี่บ่ใส่ส่งขยาวได้เด้
เป็นหมากว่าละบัด
บ่มีท่านบ่ฮู้คือกันเด้
เห็นก็ปลูกคือจังเป็นหมากดกแท้หมากส้มเขียวหวาน
กินบ่เป็นของข่อยก็มีต้นนึงก็ได้เป็นหมากคือกัน
บ่
แต่เขาก็ปลูก
โอ้ยแดดส่องเลยบาดนี่เอาเอากลับไป
เขียวหวาน ก็อวยสิอวยเอออวย
อวยไปได้ตรงข้างยางสิมันอวยได้ยังไง
น้ำไม่ใครขำ
ไม่ใช่ใส่ผำอย่างนี้นี่มันอยู่นี่
ลงทงลงทา
แล้วว่าปล่อยกัน คนเอาผำมาปล่อยกัน
เอางัวเข้าคอก
มันผำอยู่บ่
อืม
เราเอามาปล่อยลงน้องสาเราอยู่บ่ผำ
อุ้ยผามก็กินแซ่บอยู่เฮาบ่เคยกินจักเที่ยเฮาก็ได้
โอ้ก็บ่เห็นแต่เขาเจ้าออมผำออมผำนะ
เออเห็นเขาจะเอาขายก็บ่เคยกินจักเที่ยดอกผามนี่
อืม แม่นี่นี่
บ่
สงสัยพวกเรามาปล่อยเพราะว่าเราเคยเอามาให้อยู่เทียหนึ่ง
บ่
เราเมื่อ
กินบ่เป็นจ้ะ
เราเมื่ออันอันชัยภูมิ
บ่ กินบ่เป็นจ้ะเอาย่างน้ำก้นลอยซอยอ่ะสามเกตเตอร์
คุณจ้าจุดหมายพุ่นเด้อจุดหมาย
จดหมายคืองัวเด้อพุ่นงัวตั้งเทเลออยู่พุ่น ไปไป ตอนโดนลงทงลงทาเที่ยนึง
ทุ่งนากระไดบ่แสงคือตะกี้เด้
อืม
เจ้าบ่มีงัวมีควายละบัดนี้ทุ่งนาก็หก
อืม
บ่ได้เกี่ยวหญ้านำคันแท้
อืม
แต่ก่อนน่ะกินหญ้าแป้นน้ำกระแทแต่ว่าเกี่ยวหญ้าไปให้งัวให้ควายเนาะ
อืม
ซุมื้อนี่ล่ะงัวควายก็มีบ่กี่หลังบ่กี่บ้าน
เขาจะเอาขึ้นเรื่องเป็นขอกไงอยู่กับมิ พวกเลี้ยงนี่ละติ
เออเขาเจ้าเลี้ยงเขาเจ้าก็ใส่เฟียงใส่หยังไปเขาเจ้าก็
อืม
บ่ได้กล้าไปลัวเอาหน้าคนอื่นถ้าบ่แม่นคนของ
เออเดี๋ยวนี้มันห้องไผ่ห้องมันบ่คือสมัยตะกี้
แม่นสมัยใหม่บ่บ่คือสมัยตะกี้
เออสมัยตะกี้มัน มันห้องผู้ใดก็ได้ขอเขาเนาะ
สมัยตะกี้ก็หน้าไผหน้ามันคือเก่าน่ะแต่ว่ามันเขาเจ้ามีผู้เฮียนแม่นบ่ล่ะ
เออ
เอองัวควายเขาเจ้าก็มีผู้ผู้เฮียน
อืม
เขาก็ได้หาหญ้าให้ผู้เฮียน
อืม หมากกันสุโมงยังยังอยู่บ่ฮึอยู่นี่ ต้นเนี้ยก็หมากเหลืองๆน่ะหมากหยังก็
มันมีเด้แถวนี้มันสิมีแถวสิโมงเด้อ
หน้าไผก็สันที่ว่าเขามาเก็บหมากเหลืองๆกินแล้วติดฟันน่ะ
จักบ่เห็นบ่ปรากฏแถวแถวนี้บ่ปรากฏเห็น อาทิตย์ อาทิตย์อาทิตย์ ทิ้งอ่ะ ทิ้งอยู่กับกัน ทิ้งก็อยู่
ก็เริ่มหญ้าแถวคันแท่นี่แล้วกิน หญ้าท้องหน้าก็กำลังขึ้นได้ต้นเขาอ่ะต้นเขา
กินเที่ยงกินหยังไปนั่นล่ะ
เออ
มาทิตย์มากลับบ้านไปกลับบ้านกลับบ้าน
หูจักค่ะคุณทิศอาทิตย์ มานี่มานี่แล้ว
เที่ยงกันเหนียวอยู่หันได้จะปวด จะแห้งเย่
เอามีผักกระแยง
อันแต่ว่าเราไถหน้าน่ะมันยังบ่
ผักกระแยงแห้ง
หน้าน่ะยังเขาก็ยังเขามา
ผักกระแยงแห้งหมด
ยังเป็นต้นอยู่เนี่ย
ผักลืมสู่นะเขามากินมากินในผักลืมสู่
บ่เห็นเขาขับรถไปเห็นเขากิน
ผักลืมสู่นี่ของมักเลยเอามาคั้นสมกับแซ่บ
แต่เขาแย่งอยู่พันของเรานี่
บนโดนละหลายปีตีศาสตร์เราบ่ได้กินเนาะพี่น้อง พี่น้องว่าบ่ ใช่ล่ะ
อิหยังล่ะ
งัวหน่อยพุ่นบ่พุ่นพุ่นน้ำบ่
เพิ่นน่ะลองไปทุ่มเพิ่นผูกไง
อ๋อสู้น้ำเพิ่นปลูก
เออทุ่มนี่ปล่อยนี่
อืมเฮาถ่ายอยู่นี่แหละแดดส่อง แดดส่องกล้องเฮา มะโกยังมีอยู่บ่มะโกไหม ต้นมะโกยังมีอยู่บ่นาง
เนี่ยต้องโกนั่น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 
บ่
นั่นน่ะ อยู่หม่องก็ไม่ตายนั่น
บ่
ยายพวกกระเดานี่ยายกระเดากำลังปรุงยอด
อืม บ่โอ้ไปเพิ่ง
แต่ว่าเขาก็ปรุงพยอด
มาว่าเนี่ยเป็นดอกมันบ่
ไง เอามาทายมึงพักกระเดานี่
ทายผักกระเดาก่อนพี่น้องจ๋า
น้องแล้วนี่เป็นดอกแล้วนี่
นนนได้เลยลงทงเทียนึงเด้อ
เป็นดอกแล้วเป็นดอกแล้วผักกระเดา
เป็นดอกแล้วบ่
เป็นดอกแล้ว
เอาเอาเป็นดอกก็เป็นดอกเอา
มาดูมาดู
มาดูมาดูมาดู
ดอกเต็มได้เลยต้นนั้นก็ดอกใหญ่แล้วนั่น นี่ ตำนี่หมองเราตำตำนี่ดอกหลายนั่น
อืม ห่วยคือบ่เก็บเก็บได้บ่
ได้
เพิ่นบ่ห่วงมันบ่
โอ้ยมันสิห่วงหยังหนามัน
น่ะหมานติ
เออพอนี้ลุงมันสิห่วง
ปาดกำลังเป็นดอกน้อยๆ เป็นดอกพอได้กินแล้วเด้พี่น้องจ๋าผักกระเดาผักกระเดา
เออเลาะท้ายเลาะตำ
ผักกระเดา มันต้องทายแบบว่ามีแดดส่องเด้พี่น้อง มันสะท้อนแสง มันสะท้อนแสงได้พี่น้องจ้า โอ้ย นี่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 ผักกระเดาพี่น้องกำลังเป็นดอกนี่ กำลังเอาเจาะ เอาเจาะเป็นจะกินพี่น้องเอ้ย
แต่ละเธอบ่ขอเสือกบ่บ่ปลดเสือกบ่เธอสิไปสายเอาเสือกออกกันนี่ล่ะ
โอ้ยโอ้ย อืม
เพิ่งไป
เป็นอยากไปแล้วมันว่ามันย่ำใดที่ออกเสือกข่อยจักเที่ยว่าสัน ข่อยอยากไปแล้วเด้เพิ่นว่า โอ้ผักกระเดาได้หลายเติบได้พี่น้องสองต้นพุ่นสามต้นสี่ต้นพุ่นเหรอแม่นเบิดวันนั้น เออ ว่าหลายต้นอยู่พี่น้อง ญาติพี่น้องกันขอกันกินได้ซุมื้อ เออ
ห้างมดแดงห้างอยู่บ่นี่ คนต้นเต้นแต่ห้างมดแดงนี่
อืม ห้างมดแดงวันนั้น ห่วย พุ่นน่ะต้นพุ่นก็ห้างมดแดงพุ่นห้างหลาย
ต้นเต้นห้างมดแดง
ว่ามันไม่ใครหรอบ่นาง
รักแล้ว
อืม ร่มรื่นดีขนาด โดนแล้วเราไม่ได้เขาออกทุกหน้า จักปีแล้วเนี่ย <laughs> เพราะมันจะเป็นยี่สิบปีแล้ววะนั่ง